น้ำมันแห้ง
กราบนมัสการตุมิตรครับ วันนี้ให้ FC ช่อง เล่าเรื่องผีริโชค ช่องริโชค แล้วก็ช่องคนเจอผีนะครับ ได้อนุโมทนาบุญไปกับผมนะครับ ผมจะมาถวายปัจจัยหรือเงิน2ใบเทา 2,000 บาท เพราะว่า หยดเทียนน้ำมนต์นะครับ ขอโชคลาภแล้วก็ใช้เทียนที่ตุมิตรได้ทำแล้วผมก็มาบูชาไปนะครับ แล้วก็ทำพิธี เปิดบทสวดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ มีหลายหลายท่านเลย ไม่ขอพูดถึงว่าใครบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ 960 เอ้ยไม่ใช่ ได้เลข 690 มาเลขท้าย 3 ตัวข้างล่างนะ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าถูก รางวัล 50% ไม่ว่าถูกเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ถูกหน่อยหนึ่งนะ แค่ใบเดียวลอตเตอรี่นะครับ ก็ตั้งใจที่จะ ร่วมสร้างเมรุ 1,000 บาท แล้ววันนี้ตุ๊ก็บอกว่าซื้อท่อก็ร่วมกับท่านอีก 500 บาทนะครับ แล้วก็ อีก 500 บาทก็คือร่วมสร้างกำแพง ล้อมวัดนะครับผม ก็วันนี้ก็ ขอถวายตุ๊นะครับผม หยิบทั้งถาดเลย
ครับ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ อ่ะ รับบุญด้วยกันนะครับผม มาตั้งจิตแผ่อุทิศบุญกุศลไปด้วยกันนะครับ
ขออนุโมทนา
ครับ
คุณโยม Richok ที่ ได้ ถวายจตุปัจจัย มาทำบุญ เรียกว่าได้รับโชค ครั้งที่สองแล้ว เมื่อ
ดีใจมากเลยครับ
เดือนที่แล้วก็มาถวาย
<laughs> ใช่
ปัจจัย ร่วมทำบุญทอดกฐินครั้งหนึ่ง
ครับผม
วันนี้ก็ได้รับโชคอีก
ครับ
ก็มาถวายปัจจัย เพื่อจะ ให้ทางวัด ได้นำปัจจัย ไปซื้อท่อน้ำ
ครับผม
พอดีบ่อน้ำ น้ำมันแห้งปลามันจะตาย ต้องสูบน้ำเข้าใส่บ่อ ก็ได้บุญได้กุศล
ครับ
แล้วก็จะได้มาทำกำแพงวัด
ครับ
ให้รอบวัดนะ จะได้เป็น กำแพง ปกป้องภัยอันตราย
ครับ
แก่ตัวเอง อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ
แล้วก็มีร่วมสร้างเมรุด้วยครับ
ได้ร่วมสร้างเมรุ
ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญ คุณโยมที่ได้สละ จตุปัจจัยมาทำบุญ
ครับ
ทำกุศลในครั้งนี้ เป็น ภาวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้คุณโยม จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษา ให้คุณโยม ประกอบไปด้วย จตุพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขะภระปฏิทานธนาสารสมบัติ เทินตั้งอกตั้งใจรับพรนะกรวดน้ำ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิงชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติลโสยถาเอวังหนตุมัทุบุภาราชตนังสหปริวารตนังอเพจะ สันทเรนะสัพพโรกุตระสัพพโลกิยวารหันตา อรหันติตานังมะกายนังนิพพานาปัจจโยหนตุโนติจัง ดีไรอาจในวันนี้ก็หาเป็นวันดีดิถีอันวิเศษเหตุนี้หมายมี เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเจ้าว่าโยม
ริโชคครับ
ลิโชค ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยสวัสดุไตยตานเพื่อร่วมทำบุญสร้างเมรุและร่วมทำบุญก่อสร้างกำแพงและร่วมทำบุญซื้อท่อ
สร้างเมรุ
ข้างเมรุก็ดีเจโตหากกรรมกรรมปรารถนาแห่งคณะศรัทธามีด้วยประการฉันใด สมิงฉันทุขออุดมสมเยี่ยงดังกรรมกรรมปรารถนาแห่งเจ้าศรัทธาจุเยี่ยงจุประการเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาปัตตาอนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศลที่เจ้าศรัทธาได้กระทำในกาลบัดนี้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพข้อเสนียดจันไรวินัยชัยโยข้อทางเหนืออย่าได้มาใกล้ข้อทางใต้อย่าได้มาป้อข้อทางออกอย่าได้มาใกล้มาไกล บอกว่าข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเมื่อคืนมาหันข้อเมื่อวันมาหูข้อมาอูมาจาข้อต่างๆนานาจงกลับกลายเป็นโสมาโสมาตัวใดแล้วจงมานำอายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยาม อายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามกาละจักอยู่ขอให้มีใจจักไปขอให้มีโชคมีลาภ ภาพแพ้ข้าศึกศัตรูปัจจมิตรายนั้นจงจักมีเช่นเทวิถีอายันตโก ทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิคารตัง อิตานาทานโสอุปคัปปติโสยาติธัมโมจะอายันนิทัสสิโต เปตนะปูชาจักตาอุลาราภรัญจภิกขุนัมมนุปปทินัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุ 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 ฝากตุให้พร FC ช่องเล่าเรื่องผีคนเจอผีช่องริโชคด้วยครับผม ที่ผมได้มาทำบุญครับ
ขอเจริญพร
ตุมองไปทางนี้เลย
FC ของโยมริโชค
ครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องคนเจอผี
คนเจอผี
ช่องเล่าเรื่องผี
คนเล่าเรื่องผี
แล้วก็ช่องริโชค
ช่องริโชค วันนี้ ขออนุโมทนาทุกๆท่านทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการทำบุญ
เอาไม่ใช่แบบผมคนเดียวแต่ผมให้แผ่บุญให้เขาให้เขาได้บุญไปเลยครับ
แผ่บุญ ให้รับ สาธุปัตตาอนุโมทนาซึ่งบุญกุศล ที่โยมริโชคได้กระทำวันนี้ ให้คุณโยม FC ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน ปราศจากอุปสรรคอันตรายต่างๆ ให้โยมทุกคน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการสิ่งใดขอสมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ในทุกทิวาราตรีเทอญ
สาธุ และผมก็ต้องขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ ที่เมตตา ต่อบุญต่อชีวิตผมนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกสรรพจิต วิญญาณ ดวงจิตที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความน่าอัศจรรย์ แล้วก็ ที่เมตตาผมนะครับกราบอนุโมทนาสาธุครับ
สาธุสาธ
สาธุครับทุกเทพเทวาด้วยครับ
ุสาธุ